สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคม สิพาพี่พาน้องมากินก้อยหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง ยามค่ำเนาะ แกล้ม <laughs> มะระกับอันผัก กินโอกกินหยังบุจ้า <laughs> ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนิคมแหน่เด้อจ้า กับบรรยากาศยามแลงยามค่ำจ้ะพี่น้อง กับปลาจ้า กับปลาส้มทอดนะ เอาเลยค่ะ อันดับแรกกินปลาส้มก่อนนะ <laughs>
ก่อนนะ
บักพริก กั้งหลายๆ เลยเถอะ
กินหอยครับ ค่อยให้เขากับบรรยากาศน้ำท่วมครับ
หอยเชอรี่ออกเนาะ ปลากะหลายจ้ะ หอยกะหลาย น้ำท่วมจ้ะพี่น้อง กั้งหลายเลยเธอ ข้าวแลงจ้ะพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ มะระซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง มันก็โอเค อ่อนดี นี่ หัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ จ้ะ พากันเฮ็ดแคบหมูจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแคบหมู เพิ่งไคแน่จ้ะพี่น้อง เป็นไข้เพิ่งไคจ้ะ ขอน้ำนำหน่อยจ้ะ ปลาส้ม แกมพริกสด คืออยากกินสลัดเนาะ เห็นผักอันนี้ไหมจ้ะพี่น้อง ฝนก็บ่ตกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าฟ้าครึ้มมาซื่อเนาะ แดดอยู่จ้ะ แดดๆ บดๆ มาจ้ะพี่น้อง แฮงย้านฟ้ารั่วลงมาอีกจ้ะ ถ้ารั่ว
น้ำก็เริ่มลดแล้วครับ
ถ้ารั่วลงมาอีกเนี่ย โอ้ ท่วมคักๆ จ้ะพี่น้อง ปีนี้ฝนดีคักจ้ะ ดีจนท่วม แล้งก็แล้งเกินเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีแนวพอดี
อยู่ใกล้ๆ บ้านเพิ่นว่าใส่อันถืกปลาอันกดกับอันปลาตะเพียนอยู่นี่แหละครับ เพิ่นใส่ด่างหมดแล้วครับ
คนหาปลาหลายๆ น้ำมาเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ฟ้าว
เผ็ดตะนายครับพี่น้อง
ซอยบักพริกใส่จ้ะ
ใส่หลายโพดครับ
นิคมซอยใส่เองเลยจ้ะพี่น้อง มีข้าวพร้อมจ้ะพี่น้อง หัวใหญ่ๆ แข้วจ้ะพี่น้อง แข้วแอปเปิ้ลก็บ่ค่อยดีปานใดจ้ะ มันบิ่นแหมจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ก้อยหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มะระหวานจ้ะ แอปเปิ้ลก็อิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
อิ่มกันแล้วครับพี่น้อง
โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิ้ลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้ะ